กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม powful และผมก็จะทำการสอนท่านผู้ชมทุกท่าน PVP นะครับ หรือว่า เอ้ย ไม่เอาเดี๋ยวาวันนี้สอนแค่ combo ก็พอ แล้วก็เดี๋ยววันหน้าค่อยสอน trade แล้วกันนะครับ ก็โอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมมาสอน combo นะครับ ก็ด้วยหลัก combo แล้วจะมี W tap และ S tap นะครับ ที่ผมใช้เป็นหลักๆ วันนี้ผมจะมาสอน 2 อย่างเลย โอเค มันจะมี tap ย่อยๆไปอีก เดี๋ยวค่อยมาคุยกันที่หลังนะครับ ก็ไปดูกันก่อนเลยครับ ว่ามันทำยังไงบ้าง เจอกันวู้ฮู้ ครับก็ trick แรกที่ผมจะมาสอนนะครับคือการ W tap นะครับก็ก่อนที่ทุกท่านจะสามารถ combo ได้ท่านต้องชนะการ trade ก่อนนะครับ การ trade ก็คือการที่คุณแบบว่าตีชนะศัตรูอะตีวัดชนะศัตรูอะเออตีวัดชนะศัตรูปุ๊บแล้วไอตอนคุณตีอะคุณจะได้โบนัส crit เว้ยแล้วคุณก็จะได้คุณคนละฝั่งศัตรูมันก็จะลอย และทีเนี้ยคุณก็สามารถ tap ได้ตามใจชอบเลย แล้วแต่ว่าคุณจะแบบใช้ tap ไหน คุณจะ combo แบบไหนแล้วแต่คุณเลย ก็อันนี้ผมจะมาสอนหลักๆง่ายๆนะครับ ก็จะเป็น W tap นะครับแบบโคตร simple เลย ก็โอเคครับที่ผมทำให้ดูมา
จังหวะ1-2เนี่ยลองนับในใจดู
นี่นะครับก็ W tap ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคครับก็แล้ว W tap ก็จะมี trick เสริมอื่นๆของ W tap นะครับก็คือA W A W D W D W ก็คล้ายๆ strafe แหละก็คือการเดินเฉียงข้างอะไรครับแล้วก็กด W tap ไปด้วยพอดีผมทำให้ดูมันยังไงอ่ะคือจังหวะมันแล้วแต่จังหวะครับถ้าทำแบบทำอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้ได้ครับแบบกดข้างอ่ะ A W A A D W D W A W A W ต้องเล็งตามด้วยเล็งตามคนอย่างเงี้ยเข้าใจปะเชื่อไม่รู้อ่ะโอเคเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันก็ไป copy ตามมาเลยนะครับมา
เมาส์เออ
เนี่ยครับก็เนี่ยครับก็คือ การ เฉียง W ไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรมันคือการแบบ strafe อะเดินออกข้างอะแล้วก็ W tap ไปเรื่อยๆนั่นแหละครับก็เป็น trick เสริมนะครับของคนที่จะเล่น W tap นะครับ ก็ trick ต่อไปก็จะเป็น S tap นะครับก็ มันเรียกว่า AD tap ก็ได้แต่มันกด W ด้วยไง จะเป็น AD tap ก็ได้โอเคก็ ต่อไปก็จะเป็น S tap นะครับฝรั่งเขาเรียก strafe ป่ะS tap ก็หลักก็ผมว่าในไฮมันไม่น่าจะ work มากเท่าไหร่นะ S tap ก็ลองเล่นกันดูได้แต่ถ้าเป็น S ข้างอะ S แล้วก็ A W S A W S หลักการคล้ายๆกันครับ W กับ S อะคล้ายๆกันเลยแต่แค่คุณต้องกะจังหวะคนละแบบ W คือกดไปข้างหน้าแล้วตีแล้วให้ศัตรูเด้งออกไปแล้วก็กดแล้วก็เดินเข้าไปตีอีกรอบนึงแล้วให้เด้งออกไปมันจะตีไม่โดนและ S ก็คือแบบตีแล้วถอยหลังมันจะตีไม่โดนเข้าใจไหม ก็คือโอเคเดี๋ยวผมทำ S tap ให้ดูนะครับอันนี้จะเป็น S แบบตรงๆก่อนนะครับไม่เป็นจงไม่มีเฉียง มา S ตรงๆเลยเนี่ย เนี่ยมัน KB มันเป็นอย่างเงี้ยฮะ นี่ถ้า เนี่ย ใช่ อย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ต่อไปก็จะเป็น
เดี๋ยว
อะไรวะ S กับ S บวกกับ AT อ่ะมันก็คือ strafe แหละแต่ strafe แค่ S คือมันจะมี strafe S กับ strafe W อ่ะ strafe ก็คือเนี่ย S T R A F E strafe คือการเดินเฉียงข้างไปตีเว้ย แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเวลา tap อ่ะกับ strafe อ่ะ เดินข้างอ่ะ ว่าเป็นอะไรวะ A S S S D S S D S A S D S อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกัน เนี่ยแถบนี้กูถนัดไอ้เหี้ยเนี่ยกูเล่นประจำไอ้ main กู main จัดเลยไอ้เหี้ยเนี่ย เหี้ย S tap เนี่ย
เชี่ยวชาญ
เชี่ยวชาญ กูเก่งไง
สวัสดีครับ ยืน
นี่ครับก็อันนี้คือแท็บที่ผมถนัดที่สุดนะครับก็ทำบ่อยมากเวลาเล่น ก็จะ ท้ายสุดแล้วนะครับก็อยากให้เพื่อนทุกคนไม่ต้องท้อนะครับเวลาฝึก PVP หรือฝึกกิกอะไรอย่างนี้นะครับก็ของแบบนี้มันฝึกกันมาเป็นเดือนครับบางคนเล่นเป็นปีนะครับอย่างผมก็เล่นเป็นปีแล้วครับมันก็เลยเก่งได้ ก็มันแล้วแต่คนด้วยครับว่าคุณฝึกยังไงคุณจะเล่นเกมนี้ยังไงประมาณนี้ครับก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนโชคดีกับการฝึกนะครับก็เจอกันครับผมpowfulzไปแล้วครับโชคดี อ๋อลืมสำหรับคนที่ ไม่ได้จริงๆก็สามารถมาปรึกษาผมได้ที่ Discord นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับก็ปรึกษากันได้ครับเรื่อง PVP หรือว่าเรื่อง แนวพวกตอบบล็อกมินิเกมอะไรเงี้ยครับก็ผมพร้อมให้คำปรึกษาอะไรอย่างนี้นะครับก็โชคดีครับคนไทยทุกคนขอให้มีคนไทยเก่งๆผุดขึ้นมาเยอะๆนะ